อ่ะเราก็ถึงละ อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในฐานทัพอเมริกาแล้ว นี่ไง Welcome to Yokota Air Base วันนี้นะบิวซังก็จะพาทุกคนนะมาเที่ยวงาน Friendship ของ US Air Base นะวันนี้เขาก็จัดงานกันที่ Yokota Air Base นะ นี่วันนี้เราก็เข้ามาแบบว่าอู้แบบว่า เข้ามาเจอคนแบบหนาแน่นมากๆ งานนี้นะเขาก็แบบจัดเป็นแบบว่าทุกปีเป็นประจำทุกปีเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง ทหารอเมริกากับชาวบ้านแถวๆนี้นะชาวบ้านชาวญี่ปุ่นซึ่งเราไม่อยู่แถวนี้แต่เราก็มาเหมือนกันนะงานจัดที่ทัชิคาวะนะจะที่ Yokota Air Base นะ เราก็ต้องจองคิวเข้ามาก่อนจากอินเทอร์เน็ตนะแล้วเราก็มาสแกนจริงไม่สแกนแล้วเข้ามาได้เลย แล้วก็ในงานนี้เขาจะมีโชว์แบบเครื่องบินมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยแล้วก็มี C-130J Hercules ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เราจะไปดูปืนใหญ่ทหารกัน เข้ามาเจอแบบทหารอเมริกาเยอะมากมาย แล้วเขาก็มีบริการ American style toilet ด้วย แล้ว American style toilet จะเป็นยังไง ก็คือไม่มีที่ฉีดตูดใช่ไหม เขามีรถตำรวจมาด้วยเนาะ police เขาก็มีขนมขายด้วย ใครที่เมื่อยนะ เราก็สามารถนั่ง รถขนขยะอย่างเงี้ย เข้ามาได้เหมือนกัน โอ้ข้างในนี้เขาก็จะมีเป็นแบบว่า
เครื่องบินอาจารย์
โอ้มีทหารเดินเยอะแยะเลย แล้วเขาก็จะมีเป็นร้านขายของขายอาหาร เยอะไปหมดเหมือนเป็นงาน festival เออตรงนี้ก็นี่ก็งาน festival อันนี้ก็มือเป็น hangar จอดลานจอดเครื่องบินแล้ว อุ้ยเราเห็นเครื่องบินนั้นแล้วแน่ๆเครื่องบิน 430 นี่ข้างใน hangar เขาก็จะมีเป็นแบบว่าโชว์การแสดงของวัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยนะ
ご来場の保護者の皆様へ、お子様連れの皆様は。
และข้างหลังบิวซังอันนี้ก็คือเครื่องบิน C-130J Hercules นะ ถ้าเกิดสมมติใครเป็นเซียนเครื่องบินและบิวซังอธิบายผิดก็ช่วยแก้ไขในคลิปด้วยนะ อย่าด่ากันแรงเพราะว่าเดี๋ยวสำนึกไม่ทัน โอ้ยเครื่องบิน C-130 บอกว่าใหญ่มากใหญ่มาก แล้วดูตรงนี้มีขายสเต็ก Angus beef ด้วยนะแบบ500เยนไอ้500กรัมนะแล้วดูคนแถวคิวยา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 วแบบ ยาวไปถึงตรงนั้นเลย อุ้ยนะ air base นี่เขาก็มีนี่ด้วยมีสวนญี่ปุ่นด้วย เนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องบินอีกลำนึงนะถ้าเกิดสมมติใครรู้ว่ารุ่นอะไรช่วยตอบที นี่เครื่องบินลำนี้สามารถแบบว่าคิดว่าน่าจะขึ้นลงในแนวดิ่งได้นะมันมีใบพัดแบบอย่างเงี้ยนะมันน่าจะแบบงอๆได้เอ็นมันด้านหน้าได้ด้วยอ่ะ ตรงนี้เขาสามารถแบบขึ้นไปนั่งได้ด้วยต่อคิวยาวๆ โอ้อยากขึ้นมั่งอะแต่ว่าต้องต่อคิวยาวมากอ่ะ นี่อันนี้ก็เป็น เฮลิคอปเตอร์นะอันนี้เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่าเพราะเขามีภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ด้วยว่าอะไรนะ ริคุโจจีเอไตก็คือเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองของภาคพื้นดิน โอ้ยบอกว่าเครื่องบิน C-130 นี่เยอะมากอ่ะ เฮลิคอปเตอร์อย่างนี้แบบว่า คือแคบมาก อันนี้ก็คือด้านข้าง อันนี้คือเป็นลานจอดเครื่องบิน C-130 Hercules อันนี้ก็คือมาถ่ายด้านหลังนะตอนนี้เขาเปิดให้ดูด้วยข้างในว่าเป็นอย่างไร ซูมก็ไปดูซิ อันนี้ก็คือเครื่องบิน F-16 นะก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือ F-16 หรือเปล่าเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินรบเลยถ้าเกิดใครรู้ก็ ตึงๆบอกกันได้ เขาบอกมี F-35 ด้วยนะเดี๋ยวไปดูกัน แต่อันนี้คือน่าจะ F-16 เพราะว่าอีพลาบอกมา อูเมื่อกี้แล้วก็แบบไปถ่ายนางนะนางเป็นแบบคนขับเครื่องบินนี่เราไปถ่ายนางแบบเป็นคนขับเครื่องบินคนนี้แบบว่าสัมภาษณ์นางแบบว่ายากไหมที่แบบว่าบังคับให้แบบว่า เล่นกิจกรรมบนฟ้ามันบอกว่าก็ไม่ยากง่ายมากเลยคือมีจอยสติ๊กอันเดียวแล้วแค่ขยับนิดเดียวก็ไปได้เลย วันนี้เครื่องบินอะไรเนี่ยเครื่องบิน F เท่าไหร่อ่ะ CK ด้วย เราไปสุดได้ไกลสุดแค่นี้ เขาบินเขาขับโชว์ โอ้ยเสียงดังกระหึ่มมาก เครื่องบินหาย โอ้ยเร็วมาก ไปแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วกำลังลงแล้ว
เออเสียงดังมากมาแล้ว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  จะบินลงมาไหมเนี่ย บินโชว์บินโชว์ใกล้ๆนี้ โอ้ยเร็วมาก โอ้ยเสียงดังสุดๆเสียงดังสุดๆ ยิ่งลำโอ้
ที่ชนก็คือ
มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยความเร็ว อุ้ยเครื่องบินกำลังจะลงแล้วไม่ลงแล้วขึ้นไปอีก
ไม่ลงฮะ
เมื่อกี้เห็นเครื่องบิน F-16 บินเนี่ยเลิศมากเลิศมากคือบอกว่าเกิดมาไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องบินดังมากมายขนาดนี้แบบหูแทบระเบิด เห็นแบบ sonic boom ปุ้มปุ้มด้วยแหละ โอ้ยนี่เครื่องบินลำนี้แบบว่าสามารถเดินเข้ามาแบบใกล้ๆได้เลยอ่ะโอ้ยอันนี้คือแบบว่าในห้องนักบินเหรอไหนถ่ายซิข้างในเป็นยังไงบ้าง โอ้แบบอันนี้คือเข้ามาแบบว่าถ่ายแบบว่าได้ถึงแบบ จับต้องเครื่องบินได้เลยอ่ะ นี่เขามีให้ขึ้นเครื่องบินได้ฟรีด้วย เราขึ้นกันเลย ขอมาจับเครื่องบินหน่อย ได้จับเครื่องบินด้วย 430 นี่อันนี้คือเครื่องบินเติมน้ำมันเหรอ นี่อันนี้คือชิ้นส่วนของจู่เครื่องบิน เวลาเครื่องบินเติมน้ำมันก็จะยื่นจู่อย่างเงี้ยลงมาข้างล่างเพื่อมาจิ้มกับอีกเครื่องหนึ่งเพื่อจะถ่ายน้ำมันไป อันนี้ก็เป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งแบบโอ้ใหญ่มากๆแบบใหญ่โคตรละมหาจะใหญ่ เนี่ยเขามีนี้ด้วยค่ะว่า Spirit of Kamehameha อันเนี้ยเอาเป็นเหมือนคล้ายๆชื่อราชวงศ์ของฮาวาย อันนี้ก็จะเป็นลานจอดเครื่องบินของ C-130 เรียงกันเป็นตับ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 เลย นี่อันนี้เขาก็แบบต่อคิวขึ้นไปแต่เราไม่ต่อคิวนะเราใช้วิธีการซูมกล้องเข้าไปละกัน อ๋อเนี่ยเป็นเครื่องบินลำนี้ที่ฮาวายเหรอ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ ลานบินนะครับก็จะมีแบบว่าเครื่องบินจอดเรียงรายดูกันแบบว่าเป็นตับอย่างนี้เลย นี่เราเจอ ธรรมชโยมาเป็นนักบินที่ฐานทัพอากาศของญี่ปุ่นแล้ว ธรรมชโยมาก นี่นะนางเป็นไพลอตเครื่องบินลำนี้ เฮ้ยก็มีทหารโผล่บนหัวนี้ด้วยอ่ะ มันโผล่บนหลังคานี้ได้ด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เราก็เห็นทหารถือปืนแบกปูนโบกตึกด้วยนี่ทหารถือปืน แต่ไม่มีปูน อันนี้คือเครื่องบิน C-130 กำลังจะ take off ไม่ใช่สิอันนี้คือกำลังไปแท็กซี่ตั้งลำอยู่ อุ้ยมาสองลำเลยอ่ะ นี่กำลัง take off แล้ว แล้วก็ไม่น่าเห็นตอนขึ้นเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์จะบัง 1 2 3เฮลิคอปเตอร์บังหมดแล้วเห็นแค่หาง แล้วก็บังเต็มลำแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย แล้วเราจะได้เห็นตอนที่มันขึ้นไหมเนี่ย ดูคันนี้ก็ได้คันนี้ลำนี้ แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็บัง บังหมดเลย แล้วมันขึ้นหรือยังก็ไม่รู้ นี่ไงเห็นไกลอยู่ริบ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 นู้นเลยเต็นท์บังอีกอ่ะ หางเครื่องบินก็บัง บังไปหมดทุกอย่าง อันนั้นเห็นขึ้นบินขึ้นไปละ ไม่เร้าใจเท่ากับ F-16 เมื่อกี้ไปแบบเสียง แบบหนวกหูมากอันนี้แบบเสียงเงียบมาก
3個バスいっぱいいます。
อันนี้เขาก็โชว์
で、子供たち
กล้ามล่ำมาแบบว่ามายกน้ำหนักโชว์
バス寄せて、今日うちのゲスト。Alright. For next one is Jacob. Going good, going good. 順調に、順調に動いております。も90キロ片手で90キロ。 No grip. Keep moving.
เฮ้ยบนฟ้าเขามีโดดร่มด้วยอ่ะ
Focus, focus. Keep your grip, keep your strength.
ทำไมเราไม่เห็นร่มเห็นแต่เครื่องบินนี่ไงเห็นร่ม แล้วเห็นร่มแล้ว
All right. You can go, you can go.
โดดร่ม ด้วย
One more time, one more time. You have time.
นี่อันนี้คือเขามีธงชาติญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
お、それ見てくださいよ。
PUBG
This is our next contester.
Free Fire
He's ready to go. Keep it moving. 大きく大きく拍手お願いしますよ。
แต่คืออยากไปเห็นตอนที่เขา landing มาก
All right, all right.
มัน
Come on,
อ๋อก็เหมือน
all right.
เขากำลังจะ landing กัน
เนี่ยเขาจะเป็น formation มันค่อยๆไต่
まだまだ余裕です。
ไต่ ลงมาเรื่อยๆ
まだまだ余裕です。Come on. Get it on, yo! One more, one more. まだ覚悟があるですよ。Come on, keep your strength, keep your power. All right. 大きな拍手お願いします。すごい。
ลองมากินแฮมเบอร์เกอร์จากซาเซโบกันละกันซาเซโบเบอร์เกอร์1,000 เยน
เงินให้อาจารย์ตอนนี้ไม่ได้นะ
นี่อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์จากซาเซโบราคา 1,000 เยน นี่เขามีน้ำจากอเมริกามาขายด้วยนะเนี่ยอ๋ออาริโซนาจากอาริโซนาเลยเหรอ
Watermelon mango
น้ำ อ๋อว่าจะมา400 เยน import จากอเมริกาอันนี้คืออะไรอ่ะ
green tea honey
อ๋อ fruit ดูแบบว่ากระป๋องใหญ่มากอ่ะคือคนอเมริกากินกระป๋องใหญ่ขนาดนี้ มาชู mango คนอเมริกากินแบบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอไม่แปลกใจทำไมเขาอ้วนกัน ในส่วนนี้อันนี้ก็เป็นแบบว่าน้ำโซดาจากอเมริกาเดี๋ยวลองซื้อไปกินสักอันหนึ่งซิ400 เยนอันนี้น่ากินแบบ
นี่เลยว่ะ
อันนี้โอ้เดี๋ยวเขาจะปล่อยนักโดดร่มหรือเปล่าเนี่ย เขาจะปล่อยนักโดดร่มไหมเมื่อกี้ลำหน้านี้ปล่อยไปแล้ว กรุ๊ปหนึ่ง ปล่อยไหม ไม่ปล่อย อ๋อนี่ไงปล่อยแล้วจริงๆด้วยนี่ไง อันนี้ก็ขายผลิตภัณฑ์น้ำดื่มของอเมริกา นี่ไงเห็นหมาเคนายแล้ว เนี่ยนี่เขามีปืนมาให้ดูด้วย เนี่ยเราสามารถขึ้นรถไฟ แบกขยะได้ มันเหมือนรถขยะจริงๆเลยนะเนี่ย คำถามคือว่าบนหลังคาเนี้ยอาคารชั้นเดียวเนี่ยมันมีเสาอย่างเงี้ยเยอะๆเลยแล้วคือสายล่อฟ้าหรือว่าอะไร มันจะล่อฟ้าอะไรกันเยอะขนาดนั้น เอาวันนี้บิวซังก็พามาดูฐานทัพอากาศของอเมริกาที่โยโกตะเป็นไงบ้างสนุกไหม อันนี้เราก็ปิดคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราพาทุกคนมาดูงานแบบว่า friendship ของ กองทัพอเมริกาในญี่ปุ่นนะจ๊ะเขาก็จะอยู่ที่โยโกตะ สามารถนั่งรถไฟมาชมได้ลงสถานีใกล้ๆฟุตสะ search ว่าฟุตสะ base air base นั่นแหละ แล้วก็เดินมาประมาณ 700 เมตร แต่ว่าคิวยาวมากคือรอคิวแบบประมาณชั่วโมงกว่าจะเดินถึงอ่ะคือมัน 700 เมตรนะแต่เดินเป็นชั่วโมง
ใช่
ประมาณเช่นนั้น แล้วปีนี้เขาจะเปิดแค่ครั้งเดียว ครั้งนี้รู้สึกจะเป็นครั้งที่ 49 นะ
ใช
เขาจะเปิด 2 วันเสาร์อาทิตย์คือ
่
17 และ 18
ว้าว
มันต้องว้าว จากที่เราเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะมีเสียงมีแบบว่า F16 บินแบบรถมาก อ้าว เสียงหายไปไหน ว้าวสิ
เย้ ไม่ทำงาน
แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์แบบโอ้ย อาวุธสุดยอดมาก
โอ้โหเป็นลำเลยครับ
เออนั่นแหละ ช่วยเอามันไปทิ้งสักหน่อยสิ แล้วที่เราเข้าไปดูข้างในนะ เราก็จะไม่เห็นพวกทหารเกณฑ์มาตัดหญ้าอะไรกันนะ
ใช
แล้วก็ไม่มีทหารขับแกร็บด้วยนะ
่ ใช่ เพราะเขาขับฮัมวี่กัน
ใช่ เขาอาจจะขับก็ได้มั้งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าคือไม่เห็นด้วยตัวว่ามีขับแกร็บด้วยแหละ
ใช่
อ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวบิวซังจะพาไปไหนไปทำอะไรติดตามตอนต่อไปวันนี้กลับบ้านก่อนละ อ่ะ sound effect
บาย